อ่าคลิปนี้เรามาชวนคุยกันนะครับในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังนะครับนะในเดือนเมษาสองห้าหกแปดนี้นะครับอ่ะก็มีเรื่องมาให้พูดให้คุยกันนะครับเปิดไพ่อะไรยังไงก็มานะระแวดระวังนะไม่ต้องไปนั่งวิตกนะจนจิตหลอนนะ <laughs> ก็อ่ะดูกันไปนะครับเขาบอกเรื่องแรกเนี่ยนะบางอย่างเนี่ยชาวราศีเมษเนี่ยนะครับอาจจะตั้งความหวังนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวังนะอ่าถ้าเรามานั่งมองถึงความเป็นจริงนะบางอย่างเราตั้งหวังไว้เนี่ย เออไม่ได้ก็อย่างน้อยถ้าเราลงมือทำเนี่ยอย่างน้อยมันก็ก้าวไปข้างหน้านะผมว่ามันก็ถือว่าก็ไม่ขี้เหร่แล้วนะอย่างในเอ่ออย่างไรอย่างไรเนี่ยนะครับเราได้ลงได้ลงมือทำได้เริ่มทำอะไรสักอย่างนะครับก็อย่าไปคิดน้อยอกน้อยใจได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะครับอ่ะถัดมาเขาบอกว่างี้ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพนะ ผมมองว่าในเรื่องของคอบ่าไหล่เห็นไหมเออบางอย่างคือในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะอันนี้ก็ต้องให้ชาวเมษเนี่ยนะชาวราศีเมษเนี่ยต้องระวังสุขภาพเรื่องนี้เอาไว้บ้างนะครับอ่าสุดท้ายท้ายสุดนะผมมองว่าอ่ะเรามาดูตรงนี้นะผมมองว่าเป็นเรื่องของรถนะในเรื่องใครมีรถนะหรือว่าการขับขี่ยวดยานต่างๆนานาเนี่ยให้พึงระวังไว้นะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราประมาทไว้เขาเรียกว่าประมาทนะก็เป็นหนทางแห่งการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับยังไงยังไงชาวราศีเมษเนี่ยนะเออใกล้วันเกิดแล้วนะครับก็นะพึงมีสตินะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตนะยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษนะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะครับ